ราคาจัดโปรโมชั่น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่
ใช่แล้ว
ห้าพันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือน
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเต๋า
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
ค่ะ มีมาตรฐานอย่างดี
สำหรับวันนี้เต๋ากับพี่ฟ้ามีรถมาแนะนำอย่างที่บอกไปเบื้อง่ต้นนะคะเป็นรถผ่อนสบายสบายสบายกระเป๋านะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะคันนี้เป็น
ใช
Suzuki Ciaz เครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่น สี่ สูบปี สองพันสิบ่แปด
ใช
นะคะ
ค่ะ
คันนี้มาอยู่ที่ สองหมื่น โลเป็นรุ่น
น้อยมาก
หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะเป็นรุ่นรองท็อปราคา
ใช่แล้ว
สามแสน
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทราคาจัดโปรโมชั่น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่
ใช่แล้ว
ห้าพันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือน
โอ
เอ้ อ
ชิวๆเลยนะคะ ที่สำคัญจัดเต็มนี่แหละน้องเต๋านะ
จัดเต็มไม่ต้องใช้เงิน
ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ
อืมคันนี้จะเป็นรุ่นจี
ค่ะ
แอล นะคะเครื่องจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดมากๆนะคะ
ใช่ค่ะน้องเต๋า
ยี่สิบ กิโลลิตรได้เลยนะคะตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย แล้วที่สำคัญกำลังขับเคลื่อนดีมากด้วยเครื่องสี่สูบนะคะกำลังดีประหยัดน้ำมันรุ่นนี้จะเป็นล้ออัลลอยออกศูนย์นะคะตัวนี้ล้อเดิมยางใหม่นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว ห้องเก็บสัมภาระเขาก็กว้างน้องเต๋า
ใช่แล้วพี่ฟ้า
นะนี่ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางน่าใช้มากนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูภายใน
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะเขาก็จะมีตัดเป็นเหมือนแบบสีออกเทาๆนะคะ
จ้ะ
นี่แอร์ด้านข้างตรงกลางสองนะคะ ต้องบอกเลยว่าอ่าสภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงของเขาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่คันนี้จะบอกว่า full option
ใช่
ตัวเต็ม ออปชั่นเต็มนะคะ
ใช่น้องเต๋า
เราจะออปชั่นจะมาครบหมดเลยพี่ฟ้าไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ
ค่ะ ใช่
ทุกอย่างเต็มหมดเลยนะคะเครื่องเสียงซีดีเล่นได้หมดที่สำคัญภายนงภายในสภาพเหมือนป้ายแดงเลยคันนี้
ใหม่มากนะคะ
ค่ะพี่ฟ้าดูนี่
ยังอยู่ครบนะคะนี่
พี่ฟ้าเห็นเนี่ย
พลาสติกหุ้ม
นี่ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะคะนี่คือมาจากเจ้าของเลยไมล์สองหมื่นแปดพันโลสภาพเดิมป้ายแดงนะคะลูกค้ามาไม่มีจุดติไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ดูด้านหลังนะคะกว้างนี่
นี่นะคะเหมือนรถผู้บริหารเลยข้างหลังไม่ใช่แค่กว้างอย่างเดียวยังมีพนักพิงแขนด้วย
นะคะ นั่งได้ใช่ ใช่ค่ะ มีที่เท้าแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ
นะคะ อ่าสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะเป็นอีโคคาร์ที่ครบวงจรจริงๆนะคะออปชั่นเต็มมากนะคะแล้วก็ภายในเขา
ใช่หรูหรา ใช่ค่ะ
Ciaz นะคะจะเป็นภายในสีดำอันนี้คือไม่เลอะไม่สกปรกง่าย
ใช่ เป็นเบาะผ้าแต่ว่าไม่เก็บฝุ่น confirm นะคะลูกค้า
อ่า confirm ค่ะสภาพตัวถัง body นะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าก่อนที่จะไป Nissan Almera เดี๋ยวเราให้ดูห้องเครื่องของ
ค่ะ
Suzuki Ciaz ก่อนนี่นะคะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบนะคะตัวนี้นะคะส่วนใหญ่จะพบว่าอีโก้คาร์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย จะเป็นเครื่องแค่สามสูบแต่สำหรับ Suzuki Ciaz เป็นเครื่องสี่สูบ
สี่สูบ
กำลังเครื่องดีประหยัดน้ำมันนะคะตัวนี้
ค่ะ
Suzuki Ciaz เดิม standard ห้องเครื่องก็จะเป็นสีเทา
ทุกอย่างยังใหม่หมดเลยอ่ะเนาะ
ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยค่ะพี่ฟ้า
ใช่น้องเต๋า
อ่าแล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่ง
อามาต่อกับอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Nissan Almera นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสอง ตัว อี เอส Auto นะคะสำหรับคันนี้มากับราคาพิเศษเลยนะคะ ราคามาแค่ สองแส สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนก็อยู่ที่แค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
ใช่แล้วค่ะพี่ฟ้า
อ่า สี่พัน กว่าบาท สี่พันแปดร้อย เนาะ แล้วก็เป็นสีดำเงาสวยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ
อืม คันนี้รถสวยปีสองพันสิบสอง
ดูหน้าตาของเขา
มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะเป็น
ใช่ค่ะ อุ้ยมีล้อแม็กมาด้วยนะคะ
นี่เลย โอ้โห คือได้ความหล่อนะพี่ฟ้าเอาไปไม่ต้องแต่ง
ใช่ค่ะหล่อมากเลยคันนี้ลูกค้าไม่ต้องแต่งเลยนะคะ คิ้วกันสาดก็มีครบเลยของ Almera เองเลยนะคะใช่ค่ะ
อ่า นี่เป็นของอเมร่าเองเลยโดยตรงเลยนะคะ
มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สีสีอ่าตัดกับสีรถเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มันจะทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้น
คันนี้เป็นดำเงาดำวาวนะคะ
ใช่ค่ะน้องเต๋า นี่นะคะ มีถาดท้ายของ Almera เองเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับเอาไว้กันของเลอะของอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำความสะอาดง่ายเลยนะคะสำหรับถาดท้ายนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูภายใน ภายใน Nissan Almera จะตกแต่งเหมือนตัวการ์ตูนน่ะพี่ฟ้าเห็นเคยเห็นไหม
ใช่ค่ะน้องเต๋า
ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์อ่าช่องแอร์หมุนกลมๆ
กลมๆใช่ไหม
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ดูพวงมาลัยเขาจะไม่เหมือนใคร เพราะว่าพวงมาลัยจะเหมือนคล้ายๆกับพวกมินิใช่ไหมแต่ว่าเขาจะดูดีตรงที่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มีโลโก้นิสสันของเขาซึ่งโดดเด่นมากนะคะ
ใช่ตรงกลาง ใช
แล้วก็ตัวนี้นะคะพี่ฟ้าพวงมาลัยจะเล็ก
่ ค่ะ
พวงมาลัยไม่ใหญ่กระทัดรัดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ห้องผู้โดยสารกว้างแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเลยเก๋ไก๋นะคะเนี่ยมีช่องใส่น้ำช่องใส่อะไรเยอะแยะ
ใส่ของเยอะแยะเลย
ค่ะมีเก๊ะมีอะไรพร้อมเลยเนี่ยเก๊ะ
ด้านบนก็ใส่ได้นะคะน้องเต๋าใช่ไหม
สามชั้น ใช่แล้วค่ะพี่ฟ้า ตัวนี้เต่าชอบตรงไหนรู้ว่าชอบตรงที่วางแก้ววางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น อี เอส นะคะ ตัวนี้
ใช่
แอร์เขาจะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ปรับออโต้นะคะ
ค่ะ
ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะดูแลรักษาง่ายนี่เลย
เบาะหนังใช่ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังเลยค่ะทำความสะอาดง่ายเช็ดเนาะทำความสะอาดง่ายมากสำหรับคันนี้ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังต่อ
แบ็คลิสมอไซค์ออกได้ไหมครับคุณวุฒิพลนันทวันนันตวันนะคะแบ็คลิสมอไซค์ออกได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนค้ำหนึ่งคนนะคะ
ค่ะ
เตรียมมาให้พร้อมเลย
ใช่แล้วค่ะ นี่ลองดูด้านหลัง
ติดแบ็คลิสอะไรได้หมดเลยนะคะ ติดแบ็คลิสเราชอบมากเลยลูกค้าติดแบ็คลิสเพราะว่าเหมือนเราเลย
ค่ะ
นะคะ ลูกค้าติดแบ็คลิสติดแบบไหนนะคะ โทรหาเต๋าได้ตามเบอร์ที่ให้ข้างล่างนี้นะคะ หาเต๋าหรือพี่ฟ้าก็ได้นะคะ โทรมาปรึกษากันเนาะว่าออกรถยังไง
ได้เลยค่ะ ใช่
จัดยังไงดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณกับของไฟแนนซ์อาจจะไม่เท่ากันก็ได้
ค่ะ
คุณอาจจะคิดว่าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกเจ็ดหมื่นไฟแนนซ์เขาอาจจะคิดว่า สองหมื่น สามหมื่น ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เยอะนะคะ เมื่อเทียบกับการซื้อรถเป็นชื่อตัวเองนะคะ
ใช่แล้ว
ซื้อเป็นชื่อตัวเองดาวเยอะหน่อยจากปกติไม่ต้องจัดเต็มฟรีดาวนะคะ แต่รถเป็นชื่อ่
ใช
เราสบายใจหายห่วง ขับไปไหนได้โดยไม่ต้องระแวงว่าเจ้าของรถเขาจะโทรมาหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
โดนใบสั่งก็โดนบ้านเราเอง
ใช่แล้ว จ้ะ นะคะ นี่เราดูด้านหลังกันนะคะ
<laughs>
ด้านหลังเป็นเบาะหนัง
จ้า
นะคะ กว้างเลยเนี่ยนั่งสบายคือยืดขาได้สบายมากๆ
สบายไหมคะพี่ฟ้า
สบายมากๆค่ะ แล้วก็ความเอ่อ ด้านบนนะคะ มันก็สูงเนาะคือคนสูงสูงก็นั่งได้นะคะนั่งได้ขับได้เบาะเป็นเบาะหนังมีที่เท้าแขนอันนี้นะคะ
ค่ะ
ดูแลทำความสะอาดง่ายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะอ่า
อันนี้เครื่องสามสูบสเปคเดิมโดยปกตินะคะ ตัวนี้เป็นเป็นบาร์กันกระแทกแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าเขาใส่เติม
ใส่เติมมาเพื่อเสริมหล่อเฉยๆนะคะจริงๆไม่ชอบก็ถอดออกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเครื่องสามสูบนะคะ เป็นอีโก้คาร์ตัวนี้ประหยัดมากๆเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
Nissan Almera
สำหรับวันนี้เนาะเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ
รอบบ่ายสองครึ่งค่ะ เราสองคนก็ขอตัวขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ